โอ้ยโคตรเท่เลยอ่ะ อืมมีสักกระบอกนี่ เอาไปขู่ตอนหนุ่มๆมาจีบลูกสาวประมาณนี้ครับ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
จะเอสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมแก้วกาบ้าพลังอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมอาจจะฉีกแนวหน่อย เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชม ไปซื้อปืนครับท่านผู้ชมฟังไม่ผิดหรอกครับ ไปซื้อปืนจริงๆนั่นแหละครับ คือด้วยความที่ผมชอบท่องเที่ยวอะครับ แล้วตอนนี้ที่บ้านผมก็คือมีแต่พ่อกับแม่อย่างน้อย ผมก็อยากมีปืนหรือว่าอาวุธเอาไว้ป้องกันชีวิตและทรัพย์สินอย่างโจรขึ้นบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็เอาไว้ให้ท่านสักหนึ่งกระบอกอะครับ ถึงจะเป็นชื่อผมแต่คงไม่อยากให้มีใครเสียชีวิตนะครับ ยอมติดคุกดีกว่าเสียชีวิต เดี๋ยวผมจะมาเล่าก่อนนะครับ ว่าเอกสารในการที่จะต้องเตรียมไปขอใบอนุญาตซื้ออาวุธปืนเนี่ยมีอะไรบ้างครับท่านผู้ชม ถ้าเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจหรือว่าข้าราชการเนี่ย ขั้นตอนแรกเลย คุณต้องขอหนังสือรับรองจากทางหน่วยงานหรือผู้บังคับบัญชานะครับ ว่าคุณ มีตำแหน่งอยู่ที่นี่เงินเดือนเท่าไหร่ และที่สำคัญนะครับ ต้องระบุด้วยว่าคุณมีพฤติกรรมแบบไหนต้องเป็นพฤติกรรมดีนะครับอ่าประพฤติเรียบร้อยประมาณนี้ต้องบอกได้ว่า ใช้ประกอบในการขอใบอนุญาตซื้ออาวุธปืนครับ สองนะครับก็คือพื้นฐานเลยไล่มาเลย ก็จะเป็นพวกบัตรประชาชน บัตรเจ้าหน้าที่ของรัฐ หรือว่าบัตรข้าราชการทะเบียนบ้าน มันก็ขึ้นอยู่กับว่าทางแต่ละอำเภอเนี่ยมันไม่เหมือนกัน อย่างของผมเนี่ยก็คือ นอกจากพวกบัตรที่ทั่วไปแล้วจะมีรูปถ่ายตัวเองนะครับ กับทรัพย์สินว่าเออเรามีรถยนต์มีบ้านอย่างเงี้ยเราก็ไปถ่ายรูปคู่บ้านแล้วก็ปริ้นใส่ เอ สี่ ไปด้วย เอกสารที่บ่งบอกว่าหน่วยงานของคุณเนี่ยเข้าร่วมปืนสวัสดิการหรือเปล่า ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ ถ้าจะร่วมโครงการนะครับ ถ้าเป็นบุคคลธรรมดานะครับท่านผู้ชมก็อาจจะเยอะหน่อยก็คือต้องมี statement ครับ statement หกเดือนก็อัดเข้าไปให้เขาเลยครับ จะได้รู้ว่า เออเรามีทรัพย์สินที่ อ่าจะต้องใช้ปืน เรามีความจำเป็นที่จะต้องใช้ปืน หลักๆก็ประมาณนี้ครับ ถ้าได้ในเอกสารในส่วนนี้ครบแล้วปุ๊บเข้าไปที่อำเภอเลยครับอำเภอต้องเป็นอำเภอที่ทะเบียนบ้านเราอยู่นะครับ ไปคุยกับเจ้าหน้าที่เขาเขาก็จะรับเรื่องไว้ แล้วเราก็จะเขียนแบบคำร้องขอ อนุญาตซื้อปืนนะครับเขาตรวจเอกสารเรียบร้อยเดี๋ยวเขาโทรมาหาคุณหรือไม่งั้นก็ถ้านายอำเภอว่างตอนนั้นก็ คือต้องเข้าไปคุยกับนายอำเภอก่อนว่ามีความจำเป็นอะไรที่คุณจะต้องใช้ปืนคุณก็อธิบายปุ๊บปุ๊บเพื่อป้องกันชีวิตและทรัพย์สินหรือว่าขโมยขึ้นบ้านอะไรอย่างเงี้ยอนุญาตไม่อนุญาตก็ขึ้นอยู่กับนายอำเภอนะครับ ถ้านายอำเภออนุญาตปุ๊บ เขาก็จะให้ไปพบกับปลัด ปลัดจะเป็นคนสอบเราคือสอบสวน อ่า ก็คือจะสอบสวนว่าอยู่บ้านเลขที่อะไรพ่อแม่พี่น้องอะไรยังไง มีพี่น้องกี่คน ถ้าเป็นบุคคลธรรมดานะครับ พอสอบเสร็จปุ๊บ เขาจะให้ไปพิมพ์ลายนิ้วมือ หรือว่าตรวจประวัติอาชญากรรมที่สถานีตำรวจ แต่ถ้าใครที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือเป็นข้าราชการเนี่ย ก่อนที่คุณจะทำงานเนี่ย เขาจะตรวจประวัติอยู่แล้ว เขาจะพิมพ์ลายนิ้วมือ แต่ละอำเภอเนี่ยมันไม่เหมือนกัน แต่อำเภอของผมนี่คือ ผมไม่ต้องไปตรวจประวัติที่สน.อีกแล้ว เพราะว่าก่อนที่ผมจะทำงานเนี่ย คือเขาพิมพ์ลายนิ้วมืออะไรแล้วครับท่านผู้ชม ไอ้ที่เขาไม่ให้เราไปตรวจพิมพ์ลายนิ้วมือเนี่ยก็คือ การที่เราให้ปากคำกับปลัดเนี่ยก็คือ ถ้าเรา ให้ไม่ตรงเนี่ยก็คือจะมีความผิดนะ เพราะว่าเราให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่นะครับคำพูดที่เราให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยถูกต้องแล้ว อ่า มันก็จะมีลงชื่อ พอเสร็จปุ๊บเขาก็จะส่งเรื่องให้กับนายอำเภอว่าเออเนี่ยเซ็นให้ผ่านอะไรเงี้ย ถ้าผ่านก็คือมันจะออกเป็นใบปสาม ตอนที่สองกับตอนที่สามนะครับ ถ้าได้ใบนี้ปุ๊บเราก็ติดต่อไปที่ร้านเลยว่าเออผมได้ใบอนุญาตแล้ว แต่ตอนที่จะไปรับปืนเนี่ยจะมีหนังสือรับรองว่าคุณยังทำงานอยู่นะ จากหน่วยงานนะ ถ้าจากหน่วยงานนะ แล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านใบปสามตอนที่สองกับตอนที่สามนะครับ ไปที่ร้าน ปืนเลย โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านปืนเลยครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับตัวจริงครับนี่เป็นไงครับ CZ 75 ครับ
ซองของเจ็ดมมมายังครับ
ก็จะมีตัว
พกในพกนอก
ตัวปืนนะครับ แล้วก็
ซอง
สอง
ใช่
อันนี้เป็นที่ขัดลำกล้องใช่ไหมครับ
ตัวชุดแต่ละลำกล้อง
อยากได้ซองแบบไหนครับโทษนะครับ
ตัวนี้เป็นแบรนด์ของประเทศอะไรครับ
ของเช็คครับผมตามมาเช็คครับผม
อันนี้จะเป็นแบรนด์ของเช็คนะครับ สาธารณรัฐเช็คครับ คนก็อาจจะเยอะหน่อยนะครับ ตรงนี้ตอนนี้วุ่นๆกันอยู่ อันนี้เหล็กทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ อันนี้มีแต่ตัวนี้แค่เป็นเหล็กพลาสติก
ครับเริ่มจากข้อแรกครับเวลาหยิบปืนขึ้นมาให้คิดเสมอว่าลูกบอกมีลูกกระสุนข้างในนะครับ โดยที่ให้ทำการเช็คปืนก่อนทุกครั้งนะครับวิธีการเช็คปืนของกระบอกนี้ครับโดยที่มีแมกกาซีนนะครับเราก็จะ ทำการปลดแมกกาซีนออกก่อนนะครับเราก็ไปปลดแมกกาซีนเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ทำการเช็คนะครับในรังเพลิงครับในการค้างสไลด์นะครับ ตอนนี้เราก็ค้างสไลด์แล้วก็ดูลูกกระสุนในรังเพลิงนะครับ ว่ามีกระสุนบรรจุข้างในหรือเปล่าครับ ถ้าไม่มีปั๊บเราก็ทำการ ของลำพีแล้วก็เหนี่ยวไกในทางที่ไม่มีผลก่อนนะนี่คือการเช็คปืนข้อแรกนะครับผม ส่วนข้อสองนะครับเวลาจับปืนให้หันปากบอกไปทางที่ไม่มีคนไว้ก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยแล้วก็เป็นมารยาทในการใช้อาวุธปืนเบื้องต้นด้วยนะครับพยายามหันลงดินแบบนี้นะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับก็อย่างน้อยถ้าเกิดมีการเผลอลั่นอะไรไปปุ๊บก็จะไม่โดนสิ่งมีชีวิตหรือไม่โดนคนไม่ให้ไม่เกิดการบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับส่วนข้อสามนะครับเวลาจับปืนนิ้วเราจะยังเข้าโป่งไกจะจับลักษณะนี้ก่อนนะครับเมื่อพร้อมจะยิงซึ่งสุดท้ายก็ในเข้าโป่งไกแบบนี้นะครับก็เป็นหลักเบื้องต้นสามข้อ
เอาลุงทำอยู่ที่ไหน ไม่ยังมีหลายต้นอยู่ ยัง ก็ยังมีหลายต้นอยู่ใน สารวัตรคนเก่าปลูกไว้เป็นร้อย
ใส่ลูกใส่ไปซึ่งเป็นลูกที่ปลอดภัยนะครับไม่มีดินปืนนะครับไม่มีการระเบิดไม่มีเสียงนะครับเราก็ใช้ในการสาธิตการบรรจุนะครับ
อันนี้มัน ตัวนี้เป็น Shadow ครับผมมานี่เลย
ตัวนี้จะเป็นแมกกาซีนบรรจุสิบห้านัดนะครับ
ครับตัวนี้เขา
นะครับ
ห้านัด
แข่งแข่งขันครับ
ครับสิบห้านัดแล้วก็
เขาเขาอยากได้ตัวนี้ก็เลย
สิบห้าบวกหนึ่งไหมครับหรือว่า
สิบห้าบวกหนึ่งรังเพลิงใช่ครับ
ก็เลยทำออกมาพวกนี้คือพวกเล่นปืนเลยแหละครับผมนักนักยิงปืน
การบรรจุเราก็ใช้มือปรับ ได้ก่อนนะครับ
เรานี่ไม่ใช่นักเล่นปืน
นี่ผมบรรจุสองนัดนะครับ
ได้ถึงสิบเก้าสิบเจ็ดบวก
ตัวนี้ผมบรรจุหนึ่งนัดให้ดูนะครับ
มาแบบนี้เลยครับอันนี้คือมาแบบนี้เลย
แมกกาซีนตัวนี้ การใช้งานจริงถ้าเกิดเราเข้าสนามซ้อม
เป็นรุ่น orange ครับ
หรือว่าใช้กับที่ตำรวจทหารเนี่ยเราสามารถบรรจุเต็มได้เลยเพราะว่าต้องใช้
สี่
ต่อตลอดเวลานะครับ
นี่ตัวแทนมาบอกว่า
ก็ก็คือบรรจุให้เต็มแต่ถ้าเกิดเราติดบ้านไว้นานๆทีใช้นะควรจะบรรจุแค่ครึ่งหนึ่งของจำนวนบรรจุ
สิบเจ็ดแต่ตัวนี้คือบวกสอง ใช่ คือสำหรับการแข่งขันเนี่ยพวกอะไรนะพีเอทีอะไรพี
นะครับเนื่องจากถ้าเกิดเราบรรจุนานๆโดยไม่ใช้งานเนี่ยทำให้สปริงเขาลาได้เพื่อสุขภาพตลอดเวลาถ้าเกิดเราใช้งานตามบ้านเราจะบรรจุสักครึ่งหนึ่งสักประมาณสักแปด
เรียกไม่ถูก
แปดถึงเก้านัด
แล้วรุ่น รุ่นไหนปืนไอ้สามหกห้าเท่าไหร่
นะครับประมาณนี้ครับก็บรรจุสองนัดนะครับ ที่เขา
แพงที่สุดครับท่านผู้ชมราคาอยู่ที่
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับตัวนี้ครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้คือมีเจ้าของแล้วนะครับผมไม่สามารถสัมผัสได้เดี๋ยวมีริ้วรอยของเขาเข้ามาใกล้ๆเลยครับ
Shadow One Orange นะครับ
ตัวนี้เด็ดจริงครับท่านผู้ชม
สวยงาม
อย่างเท่เลยอ่ะอันนี้นี่คือเป็น แต่งไหมครับหรือว่ายังไงหรือว่า
ครับผมก็แต่งมาเพื่อแข่งขันนะครับตัวนี้
โคตรสวยเลยไอ้สัส
ตระกูลเดียวกับทางคุณสุยนต์รับไปครับผมซีซั่นกันแต่นั้นแต่นี้จะเป็นตัวลำกล้องจะยาวขึ้นครับ
ลำกล้องจะยาวขึ้นมี
ครับจากสามจุดเจ็ดห้า นี่ก็เป็น สี่จุดเจ็ดห้า ครับ
คือปืนถ้าลำกล้องยิ่งยาวขึ้นเนี่ยความแม่นยำนี่จะสูงถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับผมใช่ครับ
น้ำหนักเท่าไหร่ครับตัวนี้
น้ำหนักตัวปืนใช่ไหมครับ
ครับ
น่าจะประมาณหนึ่ง หนึ่งกิโลสอง สองขีดได้
อืม
ไม่รวมลูกกระสุน
มีตู้ เยอะแยะเลยครับ นี่มาดูใกล้ๆครับท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นแบรนด์ของฟิลิปปินส์นะครับ ชื่อแบรนด์อะไรนะครับ
เป็นชูสเตอร์ครับ
ชูสเตอร์นะครับจะมีลายเหมือนเป็น
ลายแกะสลัก
ถ้ามองเผินๆผมว่ามันมันเหมือนลายกระหนกของไทยอะครับ
ลายโดยแกะโดยช่างไทยครับ
โอ้แกะโดยช่างไทยด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
สวยสวยเหมือนเหมือนเป็นปืนคลาสสิกอะครับท่านผู้ชม
ขายดีที่สุดของร้าน
อันนี้คือลูกซองคอมมานโดนะครับโอ้โหโคตรเท่เลยอ่ะ อืมมีสักกระบอกนี่เอาไปขู่ตอนหนุ่มๆมาจีบลูกสาวประมาณนี้ครับ ชัก
นะครับ
ได้ไหมครับเนี่ย
อ่าเดี๋ยวให้ให้ขออนุญาตปั๊มได้หนึ่งทีครับผมให้ให้ปั๊มลองลองครับลองปั๊มแล้วปล่อยเลยครับดึงเข้ามา
ลองลองชักได้ไหม
ถ้าถ้าผมว่าผมแล้วผม
ครับ
โอ้โห
คือคือเนี่ย
ไม่น่าเล่นนะมันขนาดเท่าไหร่ครับขนาดกระสุน
ไปใช้แรง
ขนาดกระสุนลูกซองเบอร์สิบสองครับ
ลูกซองเบอร์สิบสอง
ครับลำกล้องแปดแปดจุดหกนิ้วครับตัวลำกล้องตัวนี้แปดจุดหกนิ้ว
วางกับพื้น
ราคาถูกมากครับหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท
หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะท่านผู้ชม อันนี้คือรวมทุกอย่างเลย
รวมทุกอย่างบัตรรวมครับตัวนี้ขายเป็น best seller ของร้านเลย
กระบอกต่อไปผมต้องเป็นเจ้าของแล้วนะเนี่ยกระบอกต่อไปผมต้องเป็นลูกของ โอ้ น่าเล่นอ่ะสวยคือมันมันสวยอ่ะดูทันสมัยดีครับท่านผู้ชม
แล้วก็ด้วยความสวยแล้วก็ การใช้งานง่ายแล้วก็ด้วยเรื่องราคาครับทำให้เขาขายดีมากครับ สวัสดีครับยังไงก็ขอฝากร้านด้วยนะครับผมร้านห้างหุ้นส่วนจำกัดสี่สิบปืนสมบูรณ์นะครับอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับสำหรับท่านผู้ใดที่ต้องการมีปืนในครอบครองนะครับอย่างถูกกฎหมายนะครับช่องทางการติดต่อนะครับก็จะมี Facebook นะครับปืนสมบูรณ์นะครับปืนโครงการรัฐวิสาหกิจราชการนะครับก็ดู search ใน Google ได้นะครับ
อ่าท่านผู้ชมครับในที่สุดเราก็ได้ปืนมานะครับแต่ยังไม่ถือว่าเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับต้องรอตัดโอนก่อนเดี๋ยวเขาจะส่งเรื่องมาเดี๋ยวทางอำเภอเนี่ยก็จะติดต่อเรากลับมาว่าเออต้องดูปืนดูอะไรเช็คว่ามันตรงตรงตามที่ลงรายละเอียดไว้ไหมแล้วก็เดี๋ยวก็จะประมาณสักวันสองวันนะครับเขาก็จะออกใบป สี่ ถ้าได้ใบป สี่ เมื่อไหร่ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมในเมื่อเราได้ปืนมาแล้วเดี๋ยวเรามาทดลองยิงกันครับมันจะมีความแม่นยำแค่ไหนเอาเปิดผิดด้านครับ ให้ปืนมาไม่รู้เรื่องเลยเอากฎเหล็กสามข้อนะครับที่คนใช้ปืนจะต้องจำขึ้นใจคือหนึ่งให้คิดว่าปืนเนี่ยมีลูกกระสุนอยู่ตลอดนะครับสองอย่าหันปืนไปจุดที่เราไม่ได้คิดจะยิงนะครับแล้วก็สามอย่าเอามือเข้าไปในไกปืนนะครับถ้าเราไม่ต้องการยิงนะครับสามข้อนี้คือจำไม่ขึ้นใจเลยครับโอเคเดี๋ยวเรามาทดลองยิงกันนะครับท่านผู้ชมใส่ลูกกระสุนนะครับ นี่ผมเป็นคนเปิดซิงเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นยังไงไม่รู้เลยครับท่านผู้ชม
ไอ้หน้าเหี้ยจะลองปืน
นี่นะครับท่านผู้ชมยิงจนเคลียร์นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง Kaeokla Travel ด้วยแล้วกันนะครับโอเคสำหรับ อี พี นี้ก็บ๊ายบายครับท่านผู้ชม